เดี๋ยวขอแคปไปก่อนนะครับผมโอ้น่ารักมากเลย มา ไปกันต่อ เข้าไปดองได้ไหมอ้าวคุณอยากเข้ามาคุณเข้ามาเลยนะคุณไวตามิล <laughs> ไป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  <laughs> ห้ามยิงกันนะครับผมห้ามยิงกันนะห้ามยิงกันนะ เฮ้ยช็อตนี้ต้องลง TikTok ละเออช็อตนี้ต้องลง TikTok ละเออ <laughs> ต้องเอาไปลง TikTok ละ <laughs> เอฟ ซี ยี่สิบสี่ บอกโดนแน่ <laughs> เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วห้ามยิงจรวดเด็ดขาดนะครับผมชนกันอย่างเดียวนะ พี่ไม่เอาผม พี่ไม่เอาผมอะใจเย็นนะครับผมใจเย็นเนาะเดี๋ยวพี่ค่อยเชิญมาเนาะ <laughs> ลุย ลุย ห้ามยิงจรวดนะครับผมถ้าใครยิงจรวดนะพี่ จะไม่เอาเข้ามาเล่นด้วยนะแล้วนะครับผมทำการตามกติกาเนาะ มามา หมั่นไส้ใครวะเอ้ยชอบชอบนี่ดีกว่ามาดิคุณจะบวกกับผมคุณก็มาดิ ต้องดูก่อนนะฮะต้องดูก่อนนะฮะ <laughs> เฮ้ยเติมเลือดแป๊บ เขาหนีว่ะเขาหนีว่ะคุณจะหนีผมไปไหนเนี่ยการขับเรือคุณน่ะยังไม่สู้ผมหรอกจะบอกคุณให้ เอาเบรกเอาอีเบรกเบรก <laughs> โอ้โหตาย <laughs> ชนมันชนมัน มาดิมาดิน้องก็มาดิครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับ <laughs> เฮ้ยพี่ยังไม่ตายพี่ยังไม่ตายเฮ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้โหเลยชนสามเลยอ่ะ โอ้แล้ว โอ้โห ชนสามเลยเหรอ อะไรเนี่ย โอ้เอาเรื่อง แล้วต่อแล้วต่อแถวยังห่างว่าวเลยนะ เอา ชนก็ชนน้ำแข็งอีกโอ้เวรกรรมชนมัน กองทัพเรือโซเวียตชนมัน <laughs> เฮ้ยหนีไป เอฟ ซี ยี่สิบสี่ อาร์ หนีไปหนีไป <laughs> โอ้หาดีไว้อะ เฮ้ยหลบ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 จุกดีจุกดี <laughs> โอ้โห เรือโยกเรือโยกชนแต่ละทีเรือโยก <laughs> เอาไปปีนเขาทำไม <laughs> จังหวะนี้จะรอดหรือเปล่านะครับผมจังหวะนี้บวกกันเข้าไปแล้วครับผมหนึ่งจังหวะสองจังหวะนะครับผมเรียบร้อยครับผม <laughs> อ่านะครับผม เอาแอบเว้ยแอบเติมเลือดเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแอบเติมเลือด นี่นี่นี่อยู่หลังน้ำแข็งอยู่หลังน้ำแข็ง มูฮัมหมัดบอกยับ <laughs> ผมชนพี่ไม่ตายอ่ะ <laughs> ชนมันชนมันมันอยู่นี่เนี่ยโอ้โห ไล่กวดเลยไล่กวดเลย <laughs> โอ้ยเจ็บหัวเราะจนปวดท้องหมดเลยว่ะ เอออย่างนั้นชนะสองแมตช์ติดแล้วอ่ะน้องๆ แคนพี่อะไรครับผมผมอยากเข้านะครับผม อ้าวโอเคเต็มแล้วนะครับผมไปกันเลยนะครับผม ย้ำนะครับผมว่าห้ามยิงนะฮะห้ามยิงนะฮะ <laughs> ห้ามยิงนะครับไปไปห้ามยิงนะครับผมห้ามยิงนะชนกันอย่างเดียวนะ <laughs> เฮ้ยพี่ขอซ้อมพี่ขอซ้อมชนแป๊บนึงเลย พี่ขอซ้อมชนแป๊บนึง <laughs> โอ้ย เอออย่างนี้โอเคโอเค <laughs> ห้ามยิงนะครับผมห้ามยิงนะห้ามยิงนะ ขอบคุณอีกหนึ่งการแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณอีกหนึ่งการติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ไลฟ์สดเล่นสนุกสนุกกันอย่างนี้ทุกวันนะฮะ โหคลื่นแบบคลื่นแบบแรงมากเลยอ่ะเออ เฮ้ยมันมาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะ มันมาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะบันไซนะครับผมเราต้องมาบันไซกันเฮ้ย มันจะเปลี่ยนเป้าหมายมาหาพี่ไว้พวกเองมาช่วยเอ้ยเขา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  <laughs> เองจะชนพี่อ่ะเองชนไม่ได้หรอกนะฮะเอ้ยไปดิ ห้ามยิงนะครับผมห้ามยิงจรวดเด็ดขาดนะฮะห้ามยิงจรวดเด็ดขาดนะ <laughs> ชนมันลงท้ายหนึ่งสองสามชนมัน <laughs> ชนมัน ชนมันเลยเออนั่นแหละบวกเข้าไปเลยเออนั่นแหละบวกเข้าไปดี <laughs> บวกมันชนมันชนมันไป เอ็งจะหนีทำไม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายมาหาพี่มันเปลี่ยนเป้าหมายมาหาพี่หลบหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล <laughs> เฮ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายมาหาพี่หลบแบบดิจิตอล <laughs> เติมเลือดแป๊บโอ้โห <laughs> โอ้ยโอ้ยหนีกัน โอ้ยเฮ้ยเอ็งฆ่าลูกเรือพี่เหรอ ต้องดูเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเลี้ยวดิเลี้ยวเรือเลี้ยวเรือหนีเลี้ยวเรือหนีเลี้ยวเรือหนี <laughs> เลี้ยวเรือหนี หนีอย่าไม่ไม่คนอื่นมีเยอะแยะอย่ามาตามพี่ไอเรือหลวงสงขลา <laughs> โอ้แล้วขึ้นก็แรงมองไม่ถนัดเลยเนี่ยโอ้ตาย <laughs> ดิฟดิฟหลบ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 แบบดิจิตอล <laughs> ดิฟหลบ พี่มีคนเอา tier สองมาใช่เหรอมีแต่ที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยระวังยี่ยี่สี่ จี บี โอ้โหยี่สี่ จี บี หลบสวยมากครับผมจังหวะนี้นะฮะ <laughs> เฮ้ยมันชนมันดิ <laughs> โอ้แล้วขึ้นแรงมากเลยอะ <laughs> ดิฟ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  โอ้ตายตายตาย <laughs> วนกันเป็นเรือหางยาวเลยชิบหาย <laughs> ชนมันเลย ชนมันนั่นแหละ ชนเออนั่นแหละมันยังไม่ตาย <laughs> มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายเอาอีกเอาอีกชนมันชนมัน ชนมัน <laughs> โอ้ยโอ้ยชนหินชนหิน พี่จะทำไงกับคนไม่ทำแต้มครับอ่าพี่พี่ต้องบินนะครับผมพี่ต้องบินออกเนาะเพราะว่าคนอื่นทำแล้วก็คนอื่นที่ไม่ทำอ่ะมันจะ ได้เปรียบเสียเปรียบกันคนในแคนนะครับ <laughs>